อาจึบอาจึบอาจึบรู้ไหมลุงกำลังมองอะไรอยู่ลุงกำลังมองผู้ดูคลิปฟรีแต่ว่าไม่กดไลค์คลิปนี้ได้ยังไงเนี่ยกดไลค์ด่วนเลยขอร้องเลยนะกดไลค์เถอะนะขอร้องเลยนะเอาล่ะถ้ากดไลค์แล้วก็ดีมากๆเลยเดี๋ยวลุงมะขามมาแป๊บไปไหนลุง ไปดูคลิปยังไงนะอย่าลืมกดไลค์ด้วย
โหลครับ
เอ้ยอะไรวะเนี่ยวันนี้มาเสาร์อาทิตย์นะโว้ย
ขอโทษที่รบกวนเสาร์อาทิตย์นะครับเปิดประตูบ้านให้หน่อย
ได้ครับโอ้ยเคาะประตูอยู่นั่นแหละเอาสวัสดีครับอุ้ยใครเนี่ยหน้าตาไม่เห็นคุ้นเลย
โอ้ อ๋อเดี๋ยวผมมีอะไรให้ช่วยหน่อย
อ่ะครับครับผมคืออะไรครับ
ในกล่องสองใบนี้จะมีหนึ่งสีเขียวและหนึ่งสีแดงถ้าหากว่าคุณเลือกสีเขียวถูกรับเงินไปเลย 50,000 บาท
นี่50,000จริงเหรอครับเนี่ยอุ้ยเชื่อได้ป่าวะจริงเลยจริงไหมเนี่ย
โอ้เรื่องจริงแน่นอนครับผมไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์หรือมิจฉาชีพ
อุ้ยเหรอวะอุ้ย50,000เลยเหรอแล้วผมต้องเสียค่าดำเนินการหรือว่าค่าเล่นอะไรไหมครับเนี่ย
โอ้อย่างนั้นไม่ต้องเลยครับพวกเราไม่ต้องการเงินพวกเราแค่ต้องการคนที่ร่วมสมัครกับเราเท่านั้น
อ๋อถ้าสีเขียวได้เงินแล้วถ้าสีแดงผมต้องเสียอะไรไหมครับ
ไม่เลยครับถ้าสีแดงคุณก็แค่อดรางวัลแค่นั้นเอง
โอเคงั้นผมจะเลือกปกติแล้วซ้ายขวาร้ายซ้ายดีถ้าเขาอยู่นี่ถ้าเปลี่ยนเป็นมุมฝั่งนั้นชึบฝั่งนี้คือกล่องซ้ายคือดีขวาคือไม่ดีแต่ถ้าเป็นฝั่งเราเนี่ยซ้ายดีขวาไม่ดีอุ้ยเลือกอะไรดีวะงั้นผมเชื่อเซนตัวเองผมเลือกกล่องนี้ครับ
โอ้กล่องนี้สินะครับเปิดได้เลยครับ
โอ้ยสีเขียว
โอ้รับเป็นเงินไปเลยครับ 50,000 บาท
เฮ้ยง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วครับผมขออนุญาตเก็บที่เหลือนะ
ได้ครับอุ้ย50,000เหรียญละหมื่นโอ้โหแค่นี้ก็ชิวเลยดิ
อยากได้เงินเพิ่มไหมล่ะ
ทำไมอยู่ๆมันเสียงเข้มวะอยากได้ครับ
ตามผมมา
อุ้ยตามผมมาอุ้ยข้างหน้ามันเวทีอะไรอ่ะทำไมถึงมีเวทีเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยโอ้โห
เอาราชาวบาทั้งหลายตอนนี้เราได้ผู้ร่วมเข้าแข่งขันคนที่3แล้ว
ใช่เหรอเอามาจากไหนเนี่ยโอ้ยหมอนี่นะไม่ไหวหรอก
อุ้ยไอ้พวกนี้หมิ่นเราอุ้ยผมต้องทำไงบ้างครับเนี่ย
เอาล่ะขึ้นเวทีได้เลยครับ
เวที อุ้ยมีผู้เข้าแข่งขันคนอื่นด้วย
ตอนนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด3คนแล้วฝั่งขวาสุดเลยนะครับพี่โล้นตัวมืดไปหน่อยแต่ความจริงแล้วเขาเก่งด้านพละกำลังมากๆเลยส่วนคนกลางชื่ออะไรนะ
อ๋อผมชื่อแซมมี่ครับ
โอ้ยไม่ไหวหรอกเด็กนั่นมันกาก
โอ้อย่าหมิ่นผู้เข้าแข่งขันนะครับคุณแซมมี่เสื้อสีแดงเก่งเรื่องด้าน ดวงครับผมดวงเก่งมาก
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
ส่วนขวาสุดนะครับทางซ้ายมือเป็นทหารเก่ามาก่อนค่อนข้างผ่านสนามรบมามากมายเขาค่อนข้างเก่งอันดับหนึ่งของรายการนี้เลย
อุ้ยเคยแข่งด้วยเนี่ยคุณเป็นคนโหดเรามีแต่เก่งเรื่องดวง
เอาล่ะเตรียมการแข่งขันได้เอาล่ะทุกคนพร้อมนะ
ต้องทำไงครับ
ยืนนิ่งๆเดี๋ยวก็รู้3 2 1
อะไรอ่ะ เจ็บชะมัดเลยอุ้ยลงมาไกลจังวะเนี่ยแม่งเอ้ยทำไมเขาไม่บอกเลยว่าต้องลงไปอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยแล้วอะไรอ่ะมันเกี่ยวกับการเล่นเกมใช่ไหมช่วงต้องเป็นการไขปริศนาอะไรบางอย่างได้เลยเราค่อนข้างมีดวง มีดวง สิ่งสำคัญอาจจะไม่ใช่ปกหนังสือหมายความว่ายังไงวะสิ่งสำคัญไม่ใช่ปกหนังสือหรือว่าบ้านหนังสืออาจจะมีนี่บ้านเนี่ยหนังสือมีว่ามีเลขบอกด้วยเหรอเดี๋ยวทำไมมีหลายอันจังเลยอะมีเลข1 4แล้วก็1โอ้โห2เพียบเลยเอาไงดีวะเนี่ยว่าเราจะไปเอ้านี่ไง โอ้ยความสามารถในการใช้ดวงโอ้โหเจอประตูลับด้วยโอ้นี่แหละถึงเรามีดวงเดี๋ยวนะเราต้องเอาเลขรหัสมาใส่ปะมันมีหลายเลขเลยอ่ะลองหยิบก่อนชึบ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 มีเลข4 2 8 9 1โอ้โหเลขโคตรเยอะเลยอันนี้เลขอะไรอ่ะอันนี้มีเลขหูมันซ้ำกันเป็นล้านเลยเนี่ยมีเพียบเลยแล้วเราจะใส่เลขยังไงวะเนี่ยลองใส่เป็น4 2 8 9ไหม4 2 8 9ก็ไม่ถูกใครจะรู้เลขว่าถ้าสมมติมันมีรหัสเยอะขนาดนี้เราจะใส่ยังไงถูกกับมีเป็นล้านก็ไม่ถูกไอ้บ้าเฮ้ยจะใส่ยังไงเก็บคืนที่เดิมเลยหยุดคืออะไรอ่ะ หยุดก็ได้ เฮ้ยหยุดทำไมอ่ะเฮ้ยใครเนี่ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมตัวเขาใหญ่จังอ่ะเฮ้ยหมอบก่อนเลยอะไรวะเนี่ยอุ้ยทำไมอยู่มันยิงเฉยเลยอ่ะไอ้บ้า มันคือเกมปะวะถ้ามีข้อความขึ้นอะไรบางอย่างเราต้องหยุดหรออย่างเช่นหยุดเนี่ยเดินได้เดินได้ทำไมอ่ะเดินได้แล้วมันจะหยุดหรอไอ้หมอนั่นอ่ะมันหายไปแล้วโอ้โหแสดงว่าเราต้องคอยไขปริศนาไอ้บ้านี่แล้วก็ต้องคอยหยุด คอยเดินหยุดเดินหยุดด้วยเหรอเนี่ยเพราะไอ้หุ่นยนต์ตัวใหญ่เมื่อกี้มันจะมาตีเราแน่เลยโอ้ แม่งเอ้ยหยุดอีกแล้วโอเคได้ครับหยุดครับผมอยู่ชั้น2ครับไม่น่าจะโดนใช่ไหมอุ้ยมันเดินขึ้นกระโดดได้ด้วยหมอบก่อนเลยหมอบก่อนหมอบก่อนเผื่อมันยิงเผื่อมันยิงโดนเราอุ้ยปืนจริงกันนะเหมือนเกมเสี่ยงตายด้วยว่ะเดินได้โอเคเดินได้โอ้ยชึบเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไฟสีฟ้าเหรอเดี๋ยวนะ ทุกเห็นฉันสังเกตได้ว่าไฟทุกต้นตรงนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยใช่ไหมสีส้มสีแดงทำไมไฟตรงนั้นเป็นสีฟ้าหรือว่ามันจะมีอะไรบางอย่างอยู่อาจจะเป็นตัวเลขที่ถูกต้องป่ะโอเคงั้นทิ้งก่อนเลยชึบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไงมีหนังสือจริงด้วย2มีเลข2อันนี้ก็เลข2อันนี้ก็เลข2อันนี้ก็เลข2ไม่น่าใช่แล้ว2 2 2 2โอเค2 4ตัวลองไปกดก่อนอาจจะถูกก็ได้อุ้ยหยุดอีกแล้วเหรออุ้ยอุ้ยแล้วเราหยุดในจุดที่แบบโคตรแย่เลย มอบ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 อุ้ยโอเคเดินได้สวยสวยสวยโอเคโอเคจังหวะนี้แหละ2 2 2 2โอเคลองใส่ก่อนนะ2 2 2 2ไม่ใช่ว่ะหรือว่ามันมีคำใบ้ที่เขาบอกว่าสิ่งสำคัญอาจจะไม่ใช่ปกหนังสือสิ่งสำคัญหรือว่าเรารู้แล้วคือหนังสือบล็อกเนี่ยบล็อกหนึ่งมันสามารถหุยโอเคไปไขปริศนาได้อยู่เราหยุดอยู่หนังสือบล็อกหนึ่งอ่ะมันใส่ได้ทั้งหมด6เล่ม ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันอยู่เลข2ก็คือเลข2เล่มล่างก็คือเลข2เหมือนกันส่วนเล่มนี้1 2 3 4อยู่เลข4ก็คือเป็น2 2 4ส่วนเลขนี้คือเลข6ป่ะ1 2 3 4 5 6 2 2 4 6โอเคลองใส่ดูอาจจะใช่ก็ได้เพราะมันคือคำใบ้ไง2 2 4 6 2 2 4 6ลองใส่ดู2 2 4 6ถูกต้องไหมชึบอ่ะจริงด้วยโอ้โหนี่ไม่ได้เพิ่งโดนครับนี่ความฉลาดล้วนๆอันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาล่ะคู่ต่อสู้ของฉันก็คือแกสีหน้าไอเด็กน้อยเสื้อสีแดง
ฮะฮะผมเหรอ
ใช่แล้วแกนั่นแหละ
ครับครับผมก็ต้องทำไงครับ
ด่านนี้แกไม่เคยเล่นหรือไง
ก็ไม่เคยครับ
หยิบของในกล่องซะ
ก็ครับผมอ๋อมันคืออะไรครับ
ปืนโปเตโต้
อ่ะครับเล่นยังไงครับ
โอ้ฉันบอกเป็นบุญให้ก็ได้แม่งเอ้ยพวกเด็กไม่เคยแข่งนี่มันน่าเบื่อชะมัด
อุ้ยคุณเคยแข่งมาเยอะนี่หว่าคนเนี้ยต้องทำไงอ่ะ
เพียงใครที่สามารถยิงฝ่ายตรงข้ามโดนและออกจากเส้นสีขาวได้เป็นผู้ชนะพอปืนที่ค่อนข้างแรงเลยจะได้ไปด่านต่อไปส่วนคนที่แพ้กลับไปเล่นใหม่อีกด่านหนึ่ง
อุ้ยลำบากจังเลยโอเคพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
โอ้ยนี่ยังไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปชุบไปชุบไปชุบ
โอ้ลีลาดีนี่
โอ้จุบจุบแน่นอนครับยิงยิงยิงโอ้โหยิงลำบากยิงยิงปึ๊บโดนโอเคยิงรัวได้เลยนี่หว่าโปเตโต้โปเตโต้ยิง
โอ้ยังลงนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเคยแข่งมาเยอะนี่ไงอุ้ยปึ๊บสติใหม่
เฮ้ยสเต็ปไรอ่ะ
งงไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นนี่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 แต่แกโดนโดนนี่นี่นี่ยิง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 เมื่อกี้ออกเส้นสีขาวแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ยฉันเหลียไม่ได้สินะแม่งเอ้ยฉันแพ้
เฮ้ยเชิญโอ้ยใจเย็นครับเชิญออกไปด้านหลังเลยครับ2246ใส่เลขไปครับกลับไปเล่นด่านเมื่อกี้เลย
โถ่เอ้ยเอานี่ไป
ขอบคุณครับเฮ้ยสวยสวยเฮ้ยก็ไม่ยากนี่หว่า step นี้เราดีอยู่ดีเล่นเกมอื่นมาเยอะโอ้ยมาแล้วมีซ้ายขวาคืออะไรเนี่ยโอ้ยโคตรยากเลยไม่มีคำใบ้เลยเนี่ยลาวาไปก็ตายใช่ไหมต้องมีลาวาปลอมแน่เลยอย่างนึงอย่างนึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยไอคนเสื้อเขียวคนนั้นตายแล้วแน่เลยชิบหายแล้วเขาโดนยิงก็ไม่ใช่เห็นเขาล้มไปต่อหน้าเลยเมื่อกี้ตรงประตูนะโอ้ยคนน่ากลัวเลยอุ้ยหนังสืออะไรเนี่ยจึ๊บหยิบหนังสือมันก่อนเลยอุ้ยเพราะว่าเกมนี้มันต้องมีคนตายเลยเนี่ยโอเคแต่ว่าไม่ใช่ชั้นละหนึ่งเป็นหนึ่งที่ปิดด่วนไอ้บ้านทำไมชึบปิดตูโอเคสวยปิดไว้ปิดไว้โอเคหนังสือนี่อะไรอ่ะขวาร้ายซ้ายดีเลยต้องซ้ายซ้ำอีกทีให้ตายสิขวาร้ายซ้ายดีเลยต้องซ้ำซ้ายอีกทีให้ตายสิขวาร้ายซ้ายดีฉันต้องไปซ้ายเหรอโอเคไปซ้ายดีกว่าเฮ้ยหรือว่ามันอาจจะหลอกวะ มันอาจจะหลอกก็ได้นะเว้ย โอ้โปเตโต้มันก็ ไม่รู้เลยอ่ะยิงไปมันก็เอ้ยเดี๋ยวนะไม่เหมือนกันเลยโอ้ไปไหนดีไปขวาแล้วกันฉันเลือกซ้ายเยอะแล้วเย้ยเฮ้ยรอเฉย โอ้ยเกือบไปแล้วหูยฝั่งซ้ายนี่ถ้าเมื่อกี้ถ้าเราเดินมาเนี่ยติดกำแพงตายแน่นอนเลยหรือว่ามันอาจจะเป็น ทำตามที่ไอ้หนังสือบอกวะนี่ไงขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายซ้ำอีกทีหนึ่งเออว่าต่อไปซ้ายปะ ลองดูว่ะ ลองแตะได้ปะแตะก่อน ชึบ ชึบสวยจริงด้วยแล้วก็ซ้ายซ้ำอีกทีนึงชึบสวยเฮ้ย
เออหวัดดี
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญมาทางนี้
โอ้ครับผมแล้วไงต่อครับ
ในกล่องสองใบที่อยู่ข้างหลังของฉันจะมีพวกที่ขุดหินไม้พวกเหลืออะไรต่างๆอยู่วิธีเล่นก็ไม่ยากเพียงแกกับฉันต้องแข่งกันขุดไปด้านล่างใครถึงก่อนเป็นผู้ชนะส่วนคนแพ้ก็ตายแค่นั้นเอง
โอ้โห ทำไมดูโหดจังเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปในรู
โอ้ยครับครับผมเข้าไปในรูครับ
หยิบของด้วย
อ๋อโอ้ยโอเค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 มา
ถ้าพร้อมแล้วฉันจะนับนะ3
ครับ
2 1เริ่ม
ครับผมสวย หินแล้วก็ที่ขุดแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้โอเคถูกไหมถูกอยู่โอเครีบขุดรีบขุดรีบไปรีบขุดไปรีบขุดไปอุ้ยอุ้ยแต่ว่าเราขุดไปคงไม่เจอลาวาหรืออะไรที่มันแปลกๆใช่ไหมโอเคขุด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 สวยเรานำอยู่ปะวะ
เก่งดีนี่
อุ้ยอุ้ยเขามีเวลาดูเราด้วยเดี๋ยวแปลว่าเขาไปไกลกว่าเราปะเนี่ยอุ้ยโอเคขุดก่อนขุดขุดสวยไปต่อโอ้ยโอ้ยผิดอันผิดอันโอ้ยชึบขุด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 โอ้ยที่ขุดอยู่ไหนนี่ไง ชึบชึบชึบขุดโอเคไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเฮ้ย
ฉันก็ใช่แล้วใกล้แล้วเหมือนกัน
เฮ้ยอย่านะเฮ้ยชึบชึบไปหนึ่งชึบชึบชึบโอเคขุดขุดเฮ้ยถึงก่อน
โถ่
โอ้ยผมชนะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแกไปรอบต่อไปส่วนฉันนะฉันแพ้แล้วฉันขอตัวไปก่อนแล้วนะมันเป็นศักดิ์ศรีของฉันแพ้ก็โดนทำโทษเป็นเรื่องปกติโชคดีไรเสือแดงบาย
โอ้โห โคตร respect เขาเลยว่ะขอบคุณครับคุณลุงโอ้ยโอเคไปทำไปต่อคนแบบนี้ก็ดีเนาะเอาจริงเขาจะเหลี่ยมเราเขาจะเอาแบบพวกขวานมาสู้กับเรามาฆ่าเราก็ได้เขาเลือกที่จะเสียสละตัวเองไปเลยเพราะเขาแพ้โอเคตอนนี้เหลือคนเดียวป่ะโอ้ยต้องเข้าไปต่ออุ้ยชิงรางวัลบ้าเลยวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยด่านนี้อะไรอ่ะอ๋อจะบอกนะว่า
ได้เสียงฉันไหม
อ๋อได้ยินครับคุณผู้จัดการแข่งขัน
ด่านสุดท้ายนี้เธอต้องชนะไอตัวหุ่นข้างหน้าให้ได้เห็นไหมนั่นคือหุ่นของฉันเองฉันพูดมาจากเสียงมันนี่แหละ
อ๋อครับ
ถ้าชนะได้แล้วก็รับเงินรางวัลไปเลย
โอ้โหชนะยังไงอ่ะ
ยังไงก็ได้ทุกวิธีทางนั่นแหละสู้ๆแล้วกันนะ
โอ้ยลำบากลำบนจริงๆเลยมาพร้อมแล้วเว้ยนี่ไงเปิดประเด็นโอ้โหปืนยิงไม่ไกลเลยโอ้โหโอ้โห โอ้ยอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวโอ้ยมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมันถือปืนอะไรมาเนี่ยฮุบบอบโอ้ยช็อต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 โอ้ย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 ไอ้ผีไอ้หุ่นยนต์ไอ้หุ่นยนต์โดนพี่โดนปืนมาโต้ฮึบฮึบฮึบนี่ไงมาดิ ฮึบ ยิงเสร็จแล้วก็อุดนี่ไง ยิงเสร็จแล้วก็อุดนี่มันจะได้ยิงเราเราพยายามยิงมันตกฮึบฮึบฮึบโดนไปดินี่ไง นี่ไงโดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิปืนโปโต้ชนะนี่ไง โดนไปดินี่ปืนโปเตโต้อุ้ยอุ้ยเหลือสองนัดเองทำไมดีวะสองนัดสุดท้าย ฉันมีวิธีแล้ว เดี๋ยวเราจะโอเคเราจะต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆชึบไปใกล้มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชึบพอถึงใกล้มันมากมาขึ้นแล้วเราจะสไลด์แล้วก็ตบมันให้ร่วงไปเลยด้วยที่ขุดนี่แหละที่เราได้มาจากคุณลุง ชึบโอเค ชึบโอเค ชึบ โอเคจังหวะนี้แหละได้ประมาณนี้ละ ต่อจากนี้ก็1 2 3ชึบสไลด์นี่นี่นี่ตายไปซะลาก่อนไอ้บ้าเอ้ยสวย
เอาล่ะ ตอนนี้เงินบัญชี วันหนึ่งน่าเช็คก่อนเงินในบัญชีนายมีประมาณ10 ล้านดอลลาร์
10 ล้านดอลลาร์เลยเหรอ
ใช่แล้วโอนเรียบร้อยแล้วขอบคุณที่ร่วมสนุกนะเจอกัน
ขอบคุณครับอุ้ยง่ายขนาดนี้เลยเหรอก็ไม่ง่ายด้วยว่าเราเสียคนที่ลบแข่งขันไป2 คนเลยบ้าเฮ้ยไปตอนนี้กลับก่อนอุ้ยอันตรายชิบหายอุ้ยลงไปตายเลยโอเคกลับไปสู่อิสรภาพเว้ย